วันนี้จะพาไปเข้าป่า วันนี้จะพาไปเจอกับสัตว์เทพห้องหว้ากอ วันนี้เราจะได้เห็นความลับของงาสีขาว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ResearchStory Life ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเข้าป่าไปพบกับสัตว์กินพืชกันบ้าง หลังจากที่ช่องของเรานำเสนอเกี่ยวกับสัตว์นักล่ามาหลายคลิปแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาของสัตว์กินพืชกันบ้าง แต่ถึงจะได้ชื่อว่าสัตว์กินพืชก็อย่าได้ประมาทเป็นอันขาดนะครับ เพราะสัตว์กินพืชแต่ละตัวที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ เป็นสัตว์กินพืชที่บอกได้เลยครับว่าถ้าเราไม่ระวังมันอาจทำร้ายเราได้ เพราะมันคือ สิบ สัตว์กินพืชสะท้านโลก เป็นสัตว์กินพืชที่แม้แต่นักล่ายังต้องระวังในการล่าเพราะหากผู้ล่าไม่ระวังอาจถูกสวนกลับจนกลายเป็นเหยื่อเสียเองก็ได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ อันดับที่สิบ Wildebeest วิ่งแสนเสรีในทุ่งหญ้าแอฟริกากับสัตว์ป่าหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย กิโลกรัมตัวนี้ เป็นญาติกับวัวและแอนทิโลป เขาแกร่งทรงพลังทำให้สามารถต่อกรกับสิงโตได้ในบางขณะ แต่ในยามที่มันต้องอพยพหนี มันก็จะกลายเป็นเป้าอันดับต้นๆไป มีสองชนิดคือ Wildebeest ดำและ Wildebeest สีน้ำเงิน ในทุกๆปีเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูแห้งแล้ง ที่อาหารหายาก ฝูง Wildebeest จำนวนกว่า หนึ่งจุดแปด ถึง สอง ล้านตัว จะพากันอพยพจากทุ่งหญ้าเซเรนเกติในแทนซาเนีย เดินทางไปเป็นระยะไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร เพื่อหาอาหารได้แก่หญ้าที่ขึ้นใหม่ในทุ่งหญ้ามาไซมาราของเคนยา ซึ่งเป็นเขตแดนติดกัน และหาอาหารกินในทุ่งหญ้ามาไซมารา ราว สอง เดือน จนถึงเดือนกันยายนหรือตุลาคม ก็จะพากันอพยพกลับไปที่ทุ่งหญ้าเซเรนเกติ ที่จะมีหญ้าขึ้นมาใหม่เต็มทุ่งหญ้าเต็มไปหมด อันดับที่เก้า หมาป่า วิ่งในทุ่งหญ้าอย่างเสรีกับหมาป่าหนัก สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม วิ่งมาตั้งแต่สมัยยุคน้ำแข็ง ตั้งแต่อเมริกาจรดยุโรป ปัจจุบันเป็นสัตว์ที่ห้ามทำร้ายในแคนาดาและอเมริกาเหนือ หมาป่าเป็นสัตว์ที่ถูกคนนำมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่โบราณครับ ในทางเทคนิคแล้ว ปัจจุบันไม่มีสายพันธุ์ม้าป่าหลงเหลืออยู่บนโลก จากผลการรายงานและศึกษาใหม่ นักวิจัยวิเคราะห์ผังการสืบสายเลือดของสายพันธุ์ม้าป่าเปวาสกี้ หรืออีกชื่อหนึ่งคือม้าป่ามองโก ที่เชื่อกันว่าพวกมันเป็นสายพันธุ์ของม้าป่าเพียงพันธุ์เดียวเท่านั้นที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน พวกเขาตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของมันและเปรียบเทียบกับกระดูกเข้ากับสายพันธุ์ม้าป่าโบราณ ผลวิจัยพบว่าม้าป่าเปวาสกี้ไม่ใช่ม้าป่าแบบที่ใครเขาเข้าใจกัน ผล ดี เอ็น เอ แสดงให้เห็นว่าบรรพบุรุษของม้าป่าเปวาสกี้คือม้าบ้านที่กลับไปอาศัยอยู่ในป่าในภายหลัง อันดับที่แปด ม้าลาย ม้าลายเป็นม้าจำพวกหนึ่งที่มีปลายหางคล้ายลา มีแผงคอที่สั้นเหมือนขนแปรง มีลักษณะเด่นคือ มีลำตัวเป็นสีขาวสลับสีดำตลอดทั้งตัว ซึ่งสีอันโดดเด่นนี้เป็นที่มาของคำถามที่ถามกันมาอย่างยาวนานว่า แท้จริงแล้วม้าลายเป็นสัตว์ที่มีพื้นฐานลำตัวสีขาว และมีลายสีดำพาดผ่าน หรือเป็นสัตว์ที่มีลำตัวสีดำแต่มีลายสีขาวพาดผ่านกันแน่ ซึ่งในความเชื่อของชาวพื้นเมืองแอฟริกาเชื่อกันว่าม้าลายเป็นสัตว์ที่มีสีดำและมีสีขาวพาดผ่าน โดยเฉลี่ยแล้วจะมีขนาดที่เล็กกว่าม้า จากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์พบว่าม้าลายที่แท้จริงนั้นเป็นสัตว์ที่มีลำตัวสีดำและมีลายสีขาวพาดผ่านลำตัว ซึ่งลายสีขาวนั้นเกิดจากเซลล์ประสาทที่เรียงกันตามแนวกระดูกสันหลังส่วนหนึ่ง และจะแปรสภาพเป็นเซลล์ผลิตเม็ดเลือดสีดำเรียกว่าเมลาโทไนต์หลังจากนั้นเมลาโทไนต์เหล่านี้จะเคลื่อนที่ไปทางด้านของกระดูกสันหลังในแนวตั้งฉาก แล้วเปลี่ยนสภาพไปเป็นผิวหนังที่มีเม็ดสีดำ ซึ่งรูปแบบของเม็ดสีดำในสัตว์แต่ละชนิดนั้นขึ้นอยู่กับการกระตุ้นทางพันธุกรรม ในการเปลี่ยนสภาพและการเคลื่อนที่ของเมลาโทไนต์ โดยจากการศึกษาพบว่าตัวอ่อนของลูกม้าลายในท้องแม่จะเป็นสีดำก่อน จากนั้นลายแถบสีขาวจึงค่อยๆพัฒนาขึ้น ซึ่งม้าลายแต่ละตัวจะมีลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกัน ในปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดในการที่ม้าลายเหล่านี้จะต้องมีแถบสีขาว ซึ่งเชื่อกันว่าใช้ในการพรางตัวจากศัตรู และทำให้ศัตรูซึ่งได้แก่สัตว์กินเนื้อชนิดต่างๆ ตาลายได้เมื่อต้องพบกับม้าลายที่อยู่รวมกันเป็นฝูงในทุ่งหญ้ากว้าง ทำให้จับระยะการโจมตีผิดพลาดไป แต่ในทัศนคติของชาลส์ดาร์วินเชื่อว่าม้าลายมีลายเพื่อจดจำกันได้ และตัวผู้จะใช้ลายในการเกี้ยวพาราสีตัวเมีย รวมทั้งยังมีความเชื่อว่าไว้ป้องกันแมลง โดยเฉพาะแมลงวัน โดยมีหลักฐานว่าม้าลายดึงดูดแมลงน้อยกว่าสัตว์กินพืชชนิดต่างๆในแอฟริกา จากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ชาวฮังการีกลุ่มหนึ่ง ที่ทดลองโดยการนำหุ่นของม้าสี่ตัวที่มีสีสันแตกต่างกันออกไป ไปตั้งในทุ่งหญ้ารวมถึงม้าลายด้วย พบว่าหุ่นม้าลายมีแมลงเกาะน้อยที่สุด ทั้งนี้เพราะเชื่อว่าตาของแมลงเป็นระบบตารวมที่มีส่วนประกอบมากมาย และแมลงจะเกาะลงโดยใช้แสงโพลาไรซ์ช่วย ซึ่งเป็นไปได้ว่าลายทางของม้าลายนั้นไปรบกวนแสงโพลาไรซ์ในการมองเห็นของแมลง ทำให้ยากในการเกาะลงบนตัวม้าลาย มีสายพันธุ์โบราณที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างแควกก้า อันดับที่เจ็ด กวางเอลเตะหมาป่าปลิวด้วยขาอันทรงพลัง ยากแก่การหักโค่นกับสุดแกร่งแห่งอเมริกาเหนือ กวางเอลมันอยู่มาตั้งแต่ สองจุดห้า ล้านปีก่อน แค่ยืนถึงไหล่ก็สูงประมาณ หนึ่งจุดสาม เมตรแล้ว ถ้ารวมเขาไปด้วยในตัวที่ใหญ่จริงๆ อาจสูงได้ถึง สอง เมตรเชียวนะ ถ้าจะล้มกวางเอลต้องใช้ฝูงหมาป่าจำนวนมากเข้าลุม หรือให้พูม่ากระโจนงับเข้าที่คอ ซึ่งนั่นยากมาก กวางเอลเป็นกวางที่มีขนาดใหญ่ หัวยาว คอสั้น และหางสั้น ขายาว เป็นสัตว์เขียวเอื้อง มีเขาเฉพาะตัวผู้ กวางเอลเมื่อโตเต็มที่ เขาจะมีแขนงข้างละประมาณ สิบถึงสิบสอง กิ่ง ขนลำตัวหยาบสีน้ำตาล หางสั้น น้ำหนักตัวประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลกรัม มีนิสัยชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง หากินอพยพไปเรื่อยๆ ชอบอยู่ในทุ่งโล่งๆ ตัวผู้จะดุร้ายเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ โดยการใช้เขาขวิดกันเพื่อแย่งชิงตัวเมีย ว่ายน้ำได้เก่งมาก อันดับที่ หก กวางมูส มูส คือกวางขนาดใหญ่ที่พบในป่าเขตหนาว และเขตอบอุ่นซีกโลกเหนือ สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดคือสายพันธุ์阿拉สกา สามารถพบได้ในบริเวณป่าไทกา ในทวีปอเมริกาเหนือจะเรียกว่ามูส แต่ในเขตยูเรเซียจะเรียกว่าเอลฟ์ พบมากในประเทศแคนาดา ประเทศลัตเวีย ประเทศเอสโตเนีย และประเทศรัสเซีย พวกมันเป็นสัตว์ที่ไม่อยู่รวมกันเป็นฝูง และมีขนาดใหญ่ แถมยังมีเขาที่ค่อนข้างใหญ่ ทำให้มันเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างช้า และทำให้มันตกเป็นเหยื่อของนักล่าอย่างหมาป่า และมนุษย์ โดยปกติแล้วมันจะเคลื่อนไหวช้า แต่ถ้ามันโกรธหรือตกใจ มันก็จะสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน พวกมันจะผสมพันธุ์กันในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งช่วงนั้นจะมีการต่อสู้อย่างดุเดือดของตัวผู้เพื่อแย่งชิงตัวเมีย เมื่อโตเต็มที่อาจหนักได้เกิน เจ็ดร้อย กิโลกรัม เขาใหญ่ทรงพลัง เหมือนเกราะป้องกัน ไม่ให้ศัตรูเข้ามาประชิดได้ง่าย บางครั้งมีรายงานขนาด แปดร้อย กิโลกรัมด้วยซ้ำ สามารถเตะหมาป่าปลิวได้ง่ายๆ ด้วยขาอันทรงพลัง ต่อให้เป็นเสือจอมโหดก็ตาม การล้มมูสนั้นก็ถือเป็นเรื่องยากอยู่ดี อันดับที่ ห้า กระซู่ กระซู่ หรือแรดสุมาตรา หรือแรดขน มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Lycaenorhinus sumatraensis เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอันดับสัตว์กีบ จำพวกแรด กระซู่ถือเป็นแรดที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก และเป็นแรดเพียงชนิดเดียวในสกุล Lycaenorhinus ที่มีลักษณะเด่นคือมีสองนอเหมือนกับแรดแอฟริกา โดยนอจะไม่ตั้งยาวขึ้นมาเหมือนแรดชวา นอหน้าจะมีขนาดใหญ่กว่านอหลัง โดยความยาวของนอจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ลำตัวมีขนหยาบและหนาปกคลุม เมื่อตัวเต็มที่จะมีความสูงจากหัวจรดไหล่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนัก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม กระซู่อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้น ป่าพุ และป่าเมฆในประเทศอินเดีย ภูฏาน บังกลาเทศ พม่า ลาว ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมณฑลเสฉวน ปัจจุบันกระซู่ถูกคุกคามจนอยู่ในขั้นวิกฤต เหลือสังคมประชากรเพียง หก แห่งในป่า มี สี่ แห่งในสุมาตรา หนึ่ง แห่งในบอร์เนียว และอีกหนึ่งแห่งในมาเลเซียตะวันตก จำนวนกระซู่ในปัจจุบันยากที่จะประมาณการได้ เพราะเป็นสัตว์ที่สันโดษ มีพิกัดที่กระจัดกระจายเป็นวงกว้าง แต่คาดว่าเหลืออยู่ประมาณ สามร้อย ตัว สาเหตุอันดับต้นๆของการลดลงของจำนวนประชากรคือ
การล่าเพื่อเอานอ
ซึ่งมีค่ามากในการแพทย์แผนจีน ขายได้ถึง สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัม ในตลาดมืด นอกจากนี้ยังถูกคุกคามถิ่นที่อยู่อาศัยจากอุตสาหกรรมป่าไม้และการเกษตร กระซู่เป็นสัตว์สันโดษมักอยู่เพียงลำพัง ยกเว้นช่วงจับคู่ผสมพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน กระซู่เป็นแรดที่เปล่งเสียงร้องออกมามากที่สุด และการสื่อสารของกระซู่ยังรวมถึงการทำร่องรอยด้วยเท้า บิดงอไม้หนุ่มเป็นรูปแบบต่างๆ การถ่ายมูลและละอองเยี่ยว มีการศึกษาในกระซู่มากกว่าแรดชวา ซึ่งเป็นสัตว์สันโดษเหมือนกัน เพราะโปรแกรมที่นำกระซู่ สี่สิบ ตัวมาสู่กรงเลี้ยงที่มีเป้าหมายเพื่ออนุรักษ์สปีชีส์นี้ไว้ ในตอนแรกโปรแกรมนี้ถือว่าประสบความล้มเหลว มีกระซู่ตายจำนวนมาก และไม่มีการให้กำเนิดลูกกระซู่เลย ยี่สิบ ปี อันดับที่สี่ แรดดำ แรดดำเป็นแรดที่มีขนาดใหญ่รองจากแรดขาว มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Rhinoceros bicornis มีรูปร่างทั่วไปคล้ายแรดขาว เพียงแต่มีผิวที่คล้ำกว่า จึงเป็นที่มาของชื่อแรดดำ ปากของแรดดำจะเป็นติ่งแหลมยื่นออกมา บริเวณริมฝีปากบน เนื่องจากชอบตวัดกินใบไม้มากกว่า คอของแรดดำจะสั้นกว่าแรดขาว ผิวหนังมีรอยเหี่ยวย่น ตุ่มนูน และหนากว่า หูกลมกว่าแรดขาว แรดดำเป็นแรดที่มีนิสัยดุร้าย ฉุนเฉียวง่ายกว่าแรดขาว สามารถวิ่งได้เร็ว ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในบางครั้งเมื่อตกใจหรือป้องกันตัว อาจวิ่งได้เร็วถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนังหนา ทนทาน หนัก แปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ถ้าอยู่ในสภาพที่อาหารสมบูรณ์ อาจหนักได้ร่วม สอง ตัน มี สิบเอ็ด ซับสปีชีส์ สูญพันธุ์ไปแล้ว สาม แต่ต่อให้เป็นแรดดำ ก็ยังต้องเกรงกลัวต่อฮิปโปจอมถึกอยู่ดีนะ อันดับที่สาม แรดขาว ใหญ่โตขึ้นไปอีกกับยานเกราะแห่งแอฟริกา แรดขาวปกติจะหนัก หนึ่ง ตัน ตัวใหญ่จริงๆอาจหนักได้ถึง สามจุดหก ตัน ยาวได้ร่วม สี่ เมตร และมีหน่อมหึมา กว่าจะขยายพันธุ์ได้ก็ต้องใช้เวลาจนอายุจะ เจ็ด ปี และถ้าคุณฆ่าแรดขาวตายในแอฟริกา คุณมีสิทธิ์ติดคุกได้ง่ายๆนะครับ เป็นแรดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า เซราโตทีเรียม ซิมมัม จัดว่าเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่รองลงมาจากช้าง ริมฝีปากของแรดขาวจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ไม่มีติ่งยื่นออกมาแบบแรดชนิดอื่นๆ ทั้งนี้เพราะแรดขาวชอบที่จะกินหญ้า หรือพืชที่อยู่ตามดิน หรือพุ่มเตี้ยๆ มากกว่าใบไม้ มีหูที่ยาวและปลายแหลม หน้าผากลาบและมน หัวไหล่นูนเป็นก้อน ผิวหนังเป็นตุ่มนูนเล็กน้อย ตามลำตัวไม่มีขน ยกเว้นที่ปลายหูและหาง กีบเท้ามีทั้งหมด สาม กีบ แรดขาวมีการกระจายพันธุ์ในทวีปแอฟริกาตอนใต้ พบตั้งแต่ซูลูแลนด์ถึงอุทยานแห่งชาติคูเกอร์ในแอฟริกาใต้ และยังพบในซูดานตอนใต้ ยูกันดา และบริเวณคองโก มีทั้งหมด สอง ชนิดย่อย คือ แรดขาวเหนือ และแรดขาวใต้
แรดขาวเหนือ
เหลือเพียง สอง ตัวสุดท้ายในโลกเท่านั้น อันดับที่สอง ฮิปโปโปเตมัส ยินดีต้อนรับรถถังแห่งท้องทุ่ง ฮิปโปโปเตมัส หนักได้ราว สอง หรือมากกว่า สาม ตัน ฟันยาว สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ฮิปโปโปเตมัส เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างอ้วนกลม ใหญ่ เทอะทะเหมือนหมู มีจุดเด่นคือ มีส่วนหัวขนาดใหญ่และปากกว้าง ภายในปากมีเขี้ยวล่างยาวโค้งมาก มีความยาวได้ถึง สี่สิบ เซนติเมตร และยาวได้มากสุดถึง ห้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้และป้องกันตัว โดยเฉพาะในฮิปโปตัวผู้ที่มีความดุร้ายก้าวร้าว ผิวหนังหนา มีต่อมเมือกเคลือบอยู่ ลำตัวมีขนสั้นและน้อยมาก จมูก หู และตาอยู่ตอนบนของหัว เพื่อสะดวกเมื่อยามอยู่ในน้ำ น้ำหนักตัวหนักได้มากถึง สองจุดสาม ตัน เหงื่อของฮิปโปโปเตมัสมีลักษณะเป็นเมือกสีแดงอ่อน คล้ายเลือด เคลือบอยู่เพื่อป้องกันแมลง และเพื่อให้ผิวหนังชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ฮิปโปโปเตมัสกระจายพันธุ์ในทวีปแอฟริกา พบได้ตั้งแต่ทางตอนใต้ของซาฮาราลงไป แม้เป็นสัตว์บก แต่ฮิปโปโปเตมัสจะอาศัยอยู่ในน้ำในเวลากลางวัน โดยพบได้ทั้งแม่น้ำ หนองน้ำ ทะเลสาบ หรือปักโคลน ว่ายน้ำและดำน้ำได้เก่งมาก สามารถเดินท่องไปใต้น้ำ เป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูง ฮิปโปโปเตมัส เมื่อถ่ายมูลแล้วจะถ่ายออกมาเป็นจำนวนมากในน้ำ เมื่อถ่ายออกมาแล้วจะมีปลากินพืชจำพวกตะเพียนหรือปลาหมอสีตามมากิน หรือแม้กระทั่งตอดผิวหนังเพื่อกำจัดปรสิต ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืน โดยจะขึ้นจากน้ำมาหากินบนบก อาหารได้แก่หญ้านานาชนิด รวมถึงพืชน้ำ เช่น กก และอ้อ กินหญ้าโดยใช้เหลี่ยมฝีปากที่แข็งแรงงับและดึงออกมาทั้งกอ ฮิปโปมีหนังหนามากกว่า หก นิ้ว และเป็นนักดำน้ำชั้นยอด ในทวีปแอฟริกานั้น ฮิปโปเป็นสัตว์ที่ฆ่ามนุษย์มากที่สุด โดยมากกว่าจระเข้และสิงโตรวมกันเสียอีก อันดับที่หนึ่ง ช้างแอฟริกา สูงได้ สิบเอ็ด ฟุต หนักกว่า หก ตัน กับช้างแอฟริกา สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก งายาว แรงเตะมหาศาล อยู่รวมกันเป็นฝูง ช้างเป็นสัตว์ที่มีความเป็นสังคม และระดับสติปัญญาสูง ช้างแอฟริกาจะมีความดุร้ายมากกว่าช้างเอเชีย หนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดที่ฆ่าช้างแอฟริกาได้ คือสิงโต แต่คาดว่าต้องใช้รวมกันกว่า สามสิบ ตัว เพื่อล้มช้างแอฟริกาตัวโตเต็มวัย ช้างแอฟริกามีอันตรายต่อแรดและไล่ฮิปโปได้ จากการศึกษาฟอสซิลที่ค้นพบทำให้ทราบว่าช้างแอฟริกาอาศัยอยู่ในแอฟริกามาตั้งแต่ยุคไพลโตซีน ช้างแอฟริกาโดยรวมแล้วมีขนาดที่ใหญ่กว่าช้างเอเชีย มีใบหูที่ใหญ่กว่าช้างเอเชีย เพื่อใช้ในการโบกเพื่อระบายความร้อน จากเส้นเลือดฝอยที่มีระบบมากมายในใบหู รวมถึงยังมีงาทั้งตัวผู้และตัวเมีย งาของตัวผู้จะมีความสั้นและหนากว่า ขณะที่งาของตัวเมียจะมีความยาวและบางกว่า และจะงอยที่ปลายงวงจะมีสองจะงอย ต่างจากช้างเอเชียที่จะมีเพียงจะงอยเดียว และมีหน้าผากที่ลานกว่า จะงอยปากสั้นและกลมกว่าช้างเอเชียที่แคบและยาวกว่า โดยเฉลี่ยแล้วจะมีอายุเพียง ห้าสิบ ปี ซึ่งน้อยกว่าช้างเอเชีย แม้ช้างแอฟริกาจะมีร่างกายที่ใหญ่ และมีส่วนหัวที่โตกว่าช้างเอเชียก็ตาม แต่ทว่ากลับมีสมองที่เล็กกว่า และยังสามารถฝึกให้เชื่องได้ยากกว่าช้างเอเชีย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับ สิบ สัตว์กินพืชสะท้านโลกที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ ไม่ใช่ว่าสัตว์กินพืชทุกตัวจะน่ารักไปซะหมดนะครับ บางตัวนี่ถ้าหากเข้าใกล้ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ